เขาใหญ่นะครับบรรยากาศดีมาก แต่พอหันไปปั๊บ เริ่มไม่ดีแล้วครับ นู
อ่า ดูดูดู
ดูเรียก่อน เนี่ย พี่ไม่ได้ว่าจะไม่ทำ พอแครอททำปั๊บปุ๊บพี่